สิบสอง ปีที่เติบโตมาด้วยกัน เราเชื่อว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ ในวันที่คุณเหนื่อย ในวันที่คุณท้อ รายการอายุน้อยร้อยล้าน ยืนหยัดเคียงข้างนักธุรกิจไทย ล้านแรก และร้อยล้าน เราสัญญาจะร่วมสร้างแรงบันดาลใจในทุกจังหวัดของเมืองไทยและทุกประเทศ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มีต้นทุนอย่างไร การศึกษาเป็นแบบไหน เราจะจุดไฟเติมฝันให้คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไป ช่วงนี้อายุน้อยร้อยล้านพบกับแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจที่ไม่เกี่ยวว่าต้นทุนของคุณจะมากหรือน้อย กับเจ้าของร้านอาหารอีสานฟิวชั่นของหนุ่มราชบุรีวัย สามสิบสาม ปี ร้านอาหารของอดีตเด็กเร่ร่อนที่เรียนจบแค่ป หก กับชีวิตที่ผ่านการเป็นลูกจ้างต่ำกว่าค่าแรง สู่การมาเปิดร้านจิ้มจุ่มที่ไม่ได้ขายแค่อาหาร แต่ขายประสบการณ์และความสุขของครอบครัว สอง ปี พลิกชีวิตเด็กเร่ร่อน สู่เจ้าของร้านอาหารร้อยล้านได้สำเร็จ
ขอต้อนรับเข้าสู่อายุน้อยร้อยล้านครับ วันนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบการทำธุรกิจร้านอาหาร ใครที่ชอบทานจิ้มจุ่มและหมูกระทะ ผมเชื่อว่าความฝันของการทำร้านอาหารจิ้มจุ่มหมูกระทะสักร้านหนึ่งน่าอยู่ในใจของทุกๆคนครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะฮะจะสามารถทำร้านหมูกระทะจิ้มจุ่มหรือร้านอาหาร ที่มียอดขาย หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปี ด้วยเพียงแค่แบรนด์เดียวสาขาเดียวครับ โดยเฉพาะมาจากคนที่เรียนจบเพียงแค่ป หก ใช้ชีวิตเป็นเด็กเร่ร่อนอยู่นอกบ้าน เริ่มต้นด้วยเงินเพียงแค่ ห้าพัน บาท จนมาเป็นร้านอาหารจิ้มจุ่มที่คนแน่นตลอดทุกๆวัน วันละเป็นพันคน สองสาขาทำยอดขายกว่าร้อยล้าน ได้ในเวลาเพียงแค่ สอง ปี จิ้มจุ่มยักษ์ เราไปพบและไปพูดคุยกับผู้ชายมหัศจรรย์คนนี้กันครับ คุณวินสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ก้อง
และนี่คืออายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้ครับ และน่าจะเป็นร้านจิ้มจุ่มที่ทำรายได้อันดับต้นๆของประเทศไทยใช่หรือไม่ครับ
น่าจะใช่ครับ
ครับ ที่เรามีโอกาสได้มาวันนี้นะฮะเพราะเราเคยสัญญาว่าเราต้องเจอกันใช่ไหม
ใช่ครับผม
มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังสิ
เคยผมเคยไปเจอพี่ก้องอยู่ครั้งหนึ่งประมาณปีหก สองประมาณนั้นนะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ครับ
แล้วก็ได้คือรักพี่ก้องอยู่แล้วเป็นแฟนคลับพี่ก้องอยู่แล้วก็เลยไปขอถ่ายรูปด้วยแล้วก็สัญญาพี่ก้องบอกว่าพี่ก้องผมจะต้องไปออกรายการพี่ให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ขอบคุณครับ ครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่านี่คือร้านที่มีชื่อว่าจิ้มจุ่มยักษ์
จิ้มจุ่มยักษ์
ครับน้องวินอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
สามสิบสามครับผม
สามสิบสาม ปี
ครับ
ทำธุรกิจอาหารมาทั้งหมดกี่ปีครับ
เอ่อประมาณเจ็ดแปดปีครับ
เจ็ดแปด ปีทำจิ้มจุ่มยักษ์มากี่ปีครับ
อ่าประมาณเจ็ดแปดปีเนี่ยแหละครับแต่ถ้าทำธุรกิจจริงๆก็ประมาณสิบกว่าปีครับ
ครับทำร้านนี้มาตรงนี้มากี่ปีครับ
สองปีกว่าครับ
สอง ปีนะครับ เดี๋ยวตั้งใจฟังกันดีนะครับ ตอนนี้รายได้ล่าสุดของจิ้มจุ่มยักษ์เท่าไหร่ครับ
สองสาขาร้อยล้านครับ
สองสาขาร้อยล้าน สาขานี้สาขาเดียวเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
เดือนหนึ่งประมาณ เจ็ดแปด ล้านครับ
เจ็ดแปดล้าน ตอนนี้เราอยู่ที่จิ้มจุ่มยักษ์สาขาอะไรครับ
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่จิ้มจุ่มยักษ์สาขาลำลูกกาครับ
สาขาลำลูกกา อีกสาขาอยู่ที่ไหนครับ
บางใหญ่ครับ
สาขาบางใหญ่ เอาที่เนี้ยสาขาลำลูกกาเนี่ยครับ
ครับ
รายได้ประมาณเดือนเท่าไหร่
แปด ล้าน
แปดล้านบาท
ครับ
เดี๋ยวเพิ่งนะจิ้มจุ่มหัวเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้คิดเป็นหัวครับพี่คิดเป็นจานครับ
เออ
เป็น à la carte ครับ ตกจานหนึ่งก็เริ่มต้นที่ สามร้อยกว่าบาท กินได้ สี่ถึงหก คน
วันวันหนึ่งเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาประมาณกี่คนนะครับ
เป็นพันอยู่ครับพี่
เต็มทุกวันไหม
เต็มทุกวันครับ
เต็มทุกวันมานานยัง
นานแล้วครับ ตั้งแต่ร้านเปิดครับ
ตั้งแต่ร้านเปิดจนถึงวันนี้เต็มทุกวัน
ครับผม
คิวรอนานขนาดไหน
เคยรอนานสูงสุด สาม ชั่วโมงครับ
สามชั่วโมงเขามากินอะไรกันนะน้องวิน
เขามากินจิ้มจุ่มครับ
งั้นผมเรียกว่าจิ้มจุ่มร้อยล้านเลยนะ
จิ้มจุ่มร้อยล้านครับผม
งั้นเดี๋ยวพาไปเดินเที่ยวจิ้มจุ่มยักษ์จิ้มจุ่มร้อยล้านได้ไหมครับตรงไหน
ตัวนี้มัจฉานุ
ครับ
ครับ โซนนี้ก็ชื่อว่าหนุมาน
หนุมาน
ใช่ครับ เอาจริงๆมันทำตามความชอบมากกว่าพี่ก้อง ปกติแล้วเราไปกินจิ้มจุ่มเนี่ยเราก็จะได้จานแบบจานเปร้อยกว่าบาท
ครับ อ๋อ ครับ
พอเวลาเราไปกินแล้วมันรู้สึกมันไม่อิ่ม
อ๋อ
เราก็เลยดีไซน์มาให้มันใหญ่
ครับ
พอมันใหญ่เสร็จแล้วเนี่ย ปกติร้านมันจะอยู่ริมทาง
อ๋อ
เราก็ทำมาให้มันเป็นอยู่ในน้ำซะ
ครับ
พอมันอยู่ในน้ำบรรยากาศมันได้ อาหารมันโดน
อ๋อ
ลูกค้าก็ไม่ไปไหนละ
ตรงนี้อะไรครับ
ตรงนี้เป็นไลน์ซีฟู้ดครับ เป็นบ่อพักอาหารทะเลครับผม
ครับ
แล้วก็ห้องครัว เป็นห้องครัวที่มีพื้นที่ สองร้อย ตารางเมตร
ครับ Open Air
Open Air เหมือนกันครับ
ก็คือครัวเปิดให้เห็นกันไปเลย
ก็ให้เห็นถึงความใส่ใจแล้วก็ความซื่อสัตย์ว่าเราทำของที่มีคุณภาพให้กับลูกค้า
ทอดกันตรงนี้เลย
ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นครัวทอด แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นครัวผัดครับ
ครับ
เพื่อให้เห็นความสะอาดของครัว ลูกค้าจะได้สบายใจเมื่อทานอาหารลงไป
ครับนี่น่าจะเป็นร้านจิ้มจุ่มที่สวยที่สุดร้านหนึ่งในประเทศนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
ครับดีไซน์ให้เป็นอะไรครับตรงนี้
<laughs> ขอบคุณครับ อันนี้ทำพยายามจะทำให้มันเป็นบาหลี
ครับ
ครับ ริมน้ำแล้วก็น้ำสีฟ้า
ครับ
ก็จริงๆอ่ะตอนที่เปิดร้านแรกๆอ่ะเราจะมีแค่โซนนี้กับโซนนี้เท่านั้นเองครับพี่ก้อง
ครับ
แล้วพอลูกค้าเยอะเราก็ขยายโซนนี้มาแล้วก็ขยายหลังร้านมา
ครับ
เพิ่ม เมื่อก่อนตรงนู้นจะเป็นครัวเรา ตรงนู้นนะครับเรายังเดินไม่ถึงกลางร้าน
ครับ อ๋อ
<laughs> ตรงนู้นจะเป็นครัว
ร้านจิ้มจุ่มยักษ์ที่มีลูกค้าเข้ามาวันละเป็นร้อยเป็นพันคนแบบนี้จุดเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นด้วยเงินทั้งหมดกี่บาทครับ
สี่ล้านครับ
สี่ล้านบาทในวันแรกทำอะไรไปบ้างครับ
เอ่อ ทำได้ทุกอย่างเลยครับ สามารถเปิดร้านได้ แต่ว่าวันเปิดร้านคือเงินหมดเกลี้ยงเลย
ครับ
ครับ ก็จะมีโซนมีครัว แล้วก็มีโต๊ะนั่ง มีอุปกรณ์ทุกอย่างครบหมดเลยครับ
ครับแล้วก็ทำด้วยตัวเอง
ทำด้วยตัวเองกับแฟนสองคนครับ
ครับ หลังจากขยายขยายทั้งหมดอีกกี่เฟสกี่ครั้งนะครับ
ก็สี่ครั้งน่าจะเห็นได้ครับ ประมาณสี่ครั้ง แต่ละครั้งก็ประมาณหกแสนบ้าง ล้านหนึ่งบ้าง สองล้าน สามล้าน แล้วแต่ว่าเงินเข้ากระเป๋ามาเท่าไหร่
ครับ
เราก็เอามาลงทั้งหมดเลย
และคนหนึ่งอ่ะต่อหัวเนี่ยประมาณกี่บาทนะครับ
ถ้าถั่วเฉลี่ยต่อหัวประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ครับ
สี่ถึงห้าร้อยบาท
ครับ
เขามากินอะไรกัน
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มอย่างเดียวเลยครับ
อร่อยไหม
ต้องอร่อยครับ ไม่งั้นคนไม่ต่อแถวขนาดนี้
อะไรกินอะไรอีก
ส้มตำครับ
ส้มตำ
ส้มตำของเราเด็ดเรื่องส้มตำหลวงพระบางปลาร้าของเราทำเอง
ครับ ครับ
อันนี้ครับจุดขายเลยคือมาต้องส้มตำ
ครับ อะไรอีกครับ
แล้วก็มากินบรรยากาศ
เออ
แล้วก็มากินเสียงดนตรี เพราะของเรามีดนตรีสดด้วย
ครับ
แล้วก็บรรยากาศดีผม
งั้นขอนั่งโต๊ะบรรยากาศดีๆนะครับเผื่อจะให้ทุกคนได้เรียนรู้และเข้าไปส่องร้านจิ้มจุ่มยักษ์เผื่อจะได้ทำธุรกิจ
ครับ <laughs>
ร้านอาหารหลายร้านแบบพี่บ้าง
ยินดีครับ ยินดี
ไปไปกินจิ้มจุ่มกัน
ได้ครับพี่ก้องครับ เชิญด้านนี้เลยครับ
เข้าใจแล้วทำไมถึงชื่อจิ้มจุ่มยักษ์
ครับผม
ยักษ์จริงๆด้วย
มันใหญ่อลังการ
ครับ
มาก
ความอร่อยความน่าสนใจของจิ้มจุ่มยักษ์ของเราคือ
ๆ ให้เยอะ ราคาถูก
ครับ
คุณภาพเราคัดสรรมาอย่างดี
จานนี้กี่บาทครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ผมมีอะไรอยู่ในนี้บ้างครับ
มีเนื้อครับ เป็นเนื้อออสเตรเลียหมดเลย
ครับ
ก็จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้ สันคอ สันนอก หนอก แล้วก็พิคาน่า
ครับ
ครับ แล้วก็จะมีอาหารทะเล พวกแมงกะพรุน กุ้ง หอย แซลมอน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับทานได้กี่คนครับ
สิบถึงสิบสอง คนครับ
สิบถึงสิบสองคน
ครับ
ครับอันนี้คืออะไรครับ
ยำราชันครับผม
ยำราชัน
ครับ
ขายดีไหมขายดีไหมอันนี้
ขายดีครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะมาเป็นแก๊งแล้วเขาจะสั่งชุดนี้เลย มันจบเลยครับ เพราะว่ามีไข่ปูม้า ไข่ปลาริวกิว ไข่แมงดา แล้วก็ปูม้า ปูไข่ดอง ไข่เน้นๆเลย
มีหม้อให้เลือกสามแบบ
มีหม้อให้เลือกสามแบบ มีจิ้มจุ่ม มีปิ้งย่าง แล้วก็มีย่างเนยครับผม
ครับทนไม่ไหวแล้วย่างเลยได้ไหม
ได้ครับพี่ก้องลองทานดูครับผม
อันนี้ยังไงเนี่ยนี่เหรอ
ครับ อันนั้นเป็นมันเนื้อครับ แล้วก็จะเอามันเนื้อลงตรงกลางครับผม
อ่าขอชิมส้มตำหน่อยนะของเด็ดใช่ไหม
ได้ครับผม อันนี้เวลาเราย่างเรามีสูตรครับ เอาของที่มันเป็นมันก่อนครับ ลงกระทะมันจะได้ไม่ไม่ติดครับ
อืมเป็นเกียรติมากเจ้าของร้านร้อยล้านทำให้กิน
ครับ <chuckles> อันนี้ก็
โอ้ ส้มตำเผ็ดนะเนี่ย
เราก็ใส่เนยลงไป
เผ็ดแต่อร่อย
เราก็ลงไปเลยฮะ ย่างเนย มันจะได้อีก feel หนึ่งย่างเนย
อืมเปิดเลยไหม
ครับ เปิดได้เลยครับผม จิ้มจุ่มก็เด็ดตรงน้ำซุปเลยครับ
โอ้ ครับ
น้ำซุปเอ่อตัวนี้จะเป็นน้ำซุปคล้ายๆสไตล์ชาบูหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่ามันจะเป็นน้ำซุปเนื้อครับ
ครับ อ๋อต้องซดต้องซดต้องซดอุ้ยน้ำซุปอร่อยซุปอะไรครับ
ซุปเนื้อครับ
อ๋อ
อันนี้ย่างเนยครับพี่ก้องลองครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ลองทานเพียวๆไปก่อนก็ได้ครับ
เหรอ
ไม่ต้องจิ้มก็ได้ครับ
อืม
หอมเนย
หอมเลย
ใช่ครับ มันจะหอมเนย ถ้าถ้าคนแบบไม่ไม่อยากจะจิ้มน้ำจิ้มก็สามารถอ่าย่างกับเนย เพราะว่าเนยของเรามันมีรสชาติ
อืม
มันมีความหวานหน่อยๆแล้วก็
ครับ
หอมกลิ่น
เนื้อดีด้วยนะ
ครับ เนื้อมันเป็นเนื้อออสเตรเลีย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อน่อง
กัดแล้วเป็นเนื้อ
จิ้มจิ้มแจ่วเลยครับ เด็ดเลยครับแจ่ว
แจ่วเด็ดนะเมื่อกี้ย่างเนยอันนี้เนื้อกระทะ
ครับ
อืม
น้ำจิ้มมันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆพี่ก้องน่าจะหิวแหละ <laughs>
เนื้อดี <coughs> หิวเลยอร่อยด้วยอร่อยด้วยตามด้วยจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มถ้าเราไม่จิ้มน้ำจิ้มเนี่ยมันก็จะมีอีกรสชาติหนึ่งพอเราจิ้มไปนี่มันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งขึ้นมาเลย
เหรอ ครับ อ่า
ครับ แล้วก็
โอ้ ใจลมนะ น้ำจิ้มอร่อยเดี๋ยวจะคุยกันยาวแน่เลยเดี๋ยวต้องใช้เวลาด้วยกันอีกยาวอาจจะต้องขอเวลากินสักครู่หนึ่งแล้วผมสัญญาว่าเราจะได้เรียนรู้เส้นทางสำเร็จของผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าวินจากจิ้มจุ่มยักษ์หลังจากที่เรากินมื้อนี้เสร็จนะครับ
<laughs> ได้ครับผมเรามากินกันก่อนครับ
ครับเอาพวกเรากินกันเร็ว
ไม่กล้าก็ไม่มีวันเดินหน้า วิลเลียม เชคสเปียร์ กว่าที่คุณวินจะพาชีวิตตัวเอง เดินมาสู่วันที่สำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ จะต้องผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง ตามคุณก้องไปพูดคุยกับเขากันต่อเลยครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสำคัญของอายุน้อยร้อยล้านครับผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะมีความสำเร็จและความสำเร็จมีได้หลายเส้นทางแม้ว่าต้นทุนชีวิตจะไม่เท่ากันแต่ทุกคนก็สามารถสำเร็จได้เท่าๆกันถ้าไม่ยอมแพ้เหมือนกับผู้ชายคนนี้ครับที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ต่อสู้มาทุกรูปแบบสามารถที่จะพบความสำเร็จได้ในวัยเพียงแค่สามสิบสามปีกับร้านจิ้มจุ่มยักษ์น้องวินครับอยากจะเรียนถามครับกว่าจะมาถึงวันเนี้ย
ครับ
เราผ่านอะไรมาบ้างชีวิตในวัยเด็กของน้องวินเป็นยังไงครับ
มีพี่น้องกันสามคน แล้วก็ไม่ได้มีพ่อ เป็นแม่คนเดียวที่เลี้ยงลูกสามคน
ครับ
มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่งนะครับ ก็หาเช้ากินค่ำ ทำงานรับจ้างทั่วไปตั้งแต่เด็ก
ครับคุณแม่ทำอาชีพอะไรครับ
เอ่อ ตัดอ้อยครับ ตัดอ้อยขุดมันครับ แล้วก็ตกเย็นก็ กินเหล้า
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
<chuckles> ราชบุรีครับ
ตกเย็นกินเหล้านี่เป็นไงครับกินแบบจิบๆหรือกินจริงจัง
แรก ๆ ก็จิบ ๆ ครับ หลัง ๆ มาชีวิตเขาเหมือนมีปัญหาเยอะ แล้วเราก็เป็นเด็กเราก็ไม่ ไม่ ไม่ทราบเรื่องชีวิตเขาว่า เขาผ่านอะไรมาบ้าง เขาอาจจะมีเรื่องเครียดกดดันหลาย ๆ อย่าง เขาก็หันหน้าเข้าไปพึ่งเหล้า
ครับ
พอเขาเมาเขาก็ลืม แล้วเช้าเขาก็ทำงาน พอเย็นก็กินเหล้า พอวันไหนเราดื้อ ๆ หน่อยเราก็จะโดนตีทุกครั้ง
ครับ คิดว่าที่เขาเจอปัญหาเนี่ยครับอะไรคือสิ่งที่อยู่ในใจของคุณแม่เรานะตอนนั้นนะครับ
เอ่อ ความผิดพลาดเรื่องชีวิตมากกว่าครับ เพราะว่าพ่อก็ทิ้งไปใช่ไหมครับ แม่ก็ต้องแบกรับลูกทั้งสามคนที่เขาจะต้องเลี้ยงเองทั้งหมดเลย บา เอ่อ คนไหนที่เชื่อฟังเขาก็ดีไปหน่อย แต่คนไหนที่ไม่เชื่อฟังอย่าง อย่างตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยเชื่อฟังแม่อย่างเงี้ย ก็คือแม่สั่งให้ซักผ้ากว่าจะซักก็อิดออดทำกับข้าว ก็คืองานบ้านทุกอย่างเราต้องเป็นคนทำใช่ไหมครับ พอแม่กลับมาจากตัดอ้อยมาถึงงานเรายังไม่เสร็จเราก็โดนตีแล้ว
นั่นคือความรู้สึกของเราณตอนนั้น
ใช่ครับ ใช่
ครับงั้นสิ่งที่จดจำในวัยเด็กของเราเราจดจำอะไรได้ครับ
มันมีความสุขในช่วงที่ แม่ไม่เมา ถ้าแม่เมามันคือความทุกข์
ครับ
นั่นคือสิ่งที่จดจำได้
ครับ
แล้วชีวิตลำบากมาก เคยอดข้าวเจ็ดวัน พี่ก้อง ผมแบบ อดข้าวไม่ได้กินข้าวเลยนะเจ็ดวัน แล้วต้องเอาหัวมันอะขุดหัวมันข้างบ้านมาต้มกินแทนข้าว
ครับ
พอไม่มีไม่มีเงินซื้อข้าวกับข้าวก็ไม่มีบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้อยู่แล้วอ่ะตัดเรื่องไฟฟ้าออกไป ในขณะที่ข้างๆบ้านเขาก็มีไฟฟ้าใช้ เพราะเราอาศัยเหมือนเหมือนกับบ้านร้างมากกว่าแบบบ้านที่ที่ไม่มีคนอยู่แล้วอย่างเงี้ยบ้านป้าเก่าบ้านยายเก่าอะไรเงี้ยเราก็ไปเข้าไปอยู่ไฟฟ้าก็ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ไปอยู่อย่างนั้นแหละเราเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตตอนนั้นความลำบากจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเราอยู่จนความเคยชินแต่เรารู้สึกว่าทำไมมันเหนื่อยจังเลยว่าชีวิตทำไมมันอยากกินขนมห้าบาทก็ยัง
ครับ
ยังไม่ได้กินอะไรเงี้ยมันมันรู้สึกอย่างนั้นมากกว่า
ครับ เรียนหนังสือที่ไหนชั้นอะไรครับ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดผู้แคครับเรียนถึงป หกเสร็จแล้วก็พอจบป หกได้วุฒิมาก็หนีออกจากบ้านเลย
ตอนนั้นเคยตั้งเป้าไหมว่าอยากจะเป็นอะไรฉันอยากจะทำงานแบบไหนอยากจะเรียนถึงชั้นอะไร
ตอนนั้นอยากเรียนอยากเรียนต่อแต่แม่บอกว่ามึงไม่ต้องเรียนอ่ะมาทำงาน อ่าปล่อยให้น้องเรียนคนเดียวพอเราก็รู้สึกแบบเราก็อยากเรียนเนาะเพื่อจะได้ทำงานดีๆมีงานมีการทำที่มันสบายแต่ว่าแม่บอกว่าเราเขาก็ไม่มีเงินส่งเราเพราะว่าเราไม่มีเงินเหมือนคนอื่นเขา ก็ต้องออกจากโรงเรียนไม่ต้องเรียนแล้วก็มาทำงานโรงงาน
ครับ ครับ
พอทำงานโรงงานเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทำไมเราต้องมาอยู่อย่างนี้
แล้วก็ถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตจุดหนึ่งและเป็นจุดแรกจุดนั้นคืออะไรครับ
ความอดทนมันมีจำกัดผมรู้สึกผมไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ตอนเย็นแม่เริ่มกินเหล้าเยอะขึ้นแล้วเมาทุกวันแล้วตีเราทุกวันเราก็รู้สึกแบบ ไม่โอเค ก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้าน
ตอนอายุ
สิบสองครับ
มีเงินเท่าไหร่อะติดตัว
หนึ่งร้อยบาท
จากจังหวัด
นครปฐมครับ
ไปที่ไหนอะครับ
สนามหลวงเลยครับ
ทำไมถึงมาสนามหลวงอะครับ
ครั้งหนึ่งเคยไปทำงานเชียงกงแล้วมีรุ่นพี่ที่เขาทำงานเชียงกงพาไปเที่ยวสนามหลวงช่วงวันพ่อแล้วเรารู้ว่าที่นั่นน่ะมันมีของให้กินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าสนามหลวงมันเป็นจุด รวมของคนที่เขา ออกมาหางานในกรุงเทพ
ครับ
เราก็เลยนั่งรถมาที่สนามหลวงครับ
ตอนที่นั่งรถอยู่เรา ฝันอะไรตั้งเป้าหมายว่าจะทำอะไรครับ
แค่ออกไปจากจุดจุดนี้ให้ได้ก่อน ไม่อยากอยู่กับแม่แล้วไม่อยากอยู่บ้านแล้วไม่อยากถูกตีไม่อยากถูกบังคับ อยากออกไป มีชีวิตเป็นของตัวเองแล้วตอนนั้นพอออกมาตอนแรกเราก็ไม่มีเป้าหมายพอออกมามันยิ่งหาเป้าหมายไม่เจอเลยไม่รู้จะไปนอนที่ไหนไม่รู้จะไปพักที่ไหนเราก็ไปนอนสนามหลวงเลย ครับคืนแรกนอนตื่นเช้ามาก็มีเงินให้มีคนเอามาวางไว้ให้
นึกว่าเราเป็นขอทาน
ขอทาน มันก็เป็นจุดนั้นแหละครับ แต่ทีนี้เราก็ไม่ได้อยากได้ แต่ว่าอย่างน้อยก็เงินนั้นอะเอามาต่อซื้อข้าวกินซื้ออะไรกินของเราไป จนกระทั่งอยู่ประมาณเดือนกว่าๆผมก็
เดือนกว่าๆนอนข้างถนนอยู่เดือนกว่า
เดือนกว่าๆเดือนกว่าๆครับ ตามป้ายรถเมล์บ้าง ตามคลองหลอดบ้าง ตามหน้าวัด พระแก้วบ้าง
ๆครับ
ครับ แถวๆนั้นนะครับ จนกระทั่งได้งานเป็นไซต์งานก่อสร้าง
ครับ
เขาก็ไม่ได้ให้ค่าแรงเราหรอก เขาก็แค่ให้ข้าวเรากิน แค่นั้นเราก็ดีใจแล้ว อันนั้นคืองานแรกของเราคืองานก่อสร้าง
ฮะ ครับ
จนกระทั่งอายุ สิบสี่ ก็เป็นจุดเปลี่ยนก็มาทำงานในห้างแล้ว แล้วก็ทำงานในห้างได้ไม่เท่าไหร่ พออายุ สิบหก แล้วก็กลับไปทำบัตรประชาชน นั่นคือครั้งแรกที่เจอแม่ สามปีแม่ก็นึกว่าเราตายนะครับ
อืม
นึกว่าเราตายไปแล้ว เขาก็ร้องไห้แบบเขาก็พูดดีกับเรานะครับ เขาบอกว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแบบ กูก็นึกว่ามึงตายไปแล้วอะไรเงี้ย เขาแบบว่าเขาเขาดีใจที่ได้เจอเรา อ่า แล้วตอนนั้นก็ แม่ก็กินเหล้าน้อยลงแล้ว
เขาดีใจที่ได้เจอเราเราดีใจที่ได้เจอเขาไหม
ดีใจมากครับ ดีใจมาก แต่แต่ว่าเราก็กลับไปทำบัตร เสร็จแล้วอยู่กับแม่ได้ประมาณวันสองวันแล้วเราก็กลับมากรุงเทพเหมือนเดิม
แล้วก็ถึงจุดเปลี่ยน
ครับ
ครั้งที่สองอายุเท่าไหร่เกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนอายุ สิบแปด เจอผู้หญิงคนหนึ่งครับ ทาง เอ็ม เอส เอ็น นั่นคือจุดเปลี่ยนครับ เปลี่ยนไปในทางที่เรียกว่าดีเลยครับ เปลี่ยนทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขาคือความสำเร็จของผมอีกสิ่งหนึ่งที่พาผมมาถึงจุดนี้ได้
ครับ
ก็ได้เจอเขาแล้วด้วยเขาเรียนเรียนปริญญาตรีนะครับ แต่เราจบป หก เราก็ไปโกหกเขาว่าเราก็เรียนอยู่มรามนะอะไรเงี้ย เราก็ไปโกหกเขาแบบว่าเพื่อให้เขาได้แบบตกลงคบกับเราอะไรเงี้ย
ครับ
นานๆไปคบกันได้ประมาณไม่กี่เดือนเราก็บอกความจริงเขา พอเราตัดสินใจบอกความจริงเขาสรุปแล้ว เขารับเราได้ในสิ่งที่เราเป็น
ครับ
นั่นคือจุดเปลี่ยน
อะไรทำให้สามารถพิชิตใจเขาได้ครับ
ครับ เขาสงสารมากกว่า เขาสงสารเราที่ชีวิตเราเป็นแบบนี้ ที่เราครอบครัวเราไม่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ เขาสงสารในตัวของเราว่าเราเราเป็นคนขยันคนนึง แต่ทำไมชีวิตต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้
ครับ เขาสามารถรับเราได้
ครับ
และครอบครัวเขารับเราได้ไหมครับ
เขาไม่บอกครอบครัวเขาครับ ผ่านมาประมาณสามปีเขาถึงจะบอกครอบครัวเขา เพราะว่าช่วงแรกๆเขาก็ไม่มั่นใจในตัวเรา เพราะว่าเรายังหาเช้ากินค่ำอยู่เลย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ จนกระทั่งปี ผมจำปีไม่ได้แต่ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด
ครับ
หลังจากเกณฑ์ทหารเสร็จ แล้วผมก็บวชให้แม่ พอศึกออกมา แม่เสีย อันนั้นนะครับคือจุดเปลี่ยนที่ผมเหลือตัวคนเดียวแล้ว ผมจะต้องทำยังไงให้ครอบครัวแฟน รับในตัวผมให้ได้
ครับความรู้สึกที่ว่า ครอบครัวเราก็มีแม่เพียงแค่คนเดียว
ครับ
แล้วก็พี่น้อง แล้ววันที่แม่เสียเรารู้สึกไงครับ
มันเคว้งมากเลยครับ มันมันเคว้งจนบอกไม่ถูกแบบ แล้วเรารู้สึก ผิด เพราะว่าเราไม่เคยกลับไปหาแม่ เราไม่เคยส่งเงินให้แม่ จริงๆถ้าแม่ยังอยู่อ่ะผม ผมไม่ได้เกลียดแม่นะที่ที่แม่ทำให้ ทำให้ผมแข็งแกร่ง ทำให้ผมอดทนได้ เพราะ ผมต้องขอบคุณเขาที่ผมเป็นคนอดทนและเข้มแข็งได้ทุกวันนี้เป็นเพราะเขา
เราจะต้องพิสูจน์ตัวเอง
<laughs>
ให้ครอบครัวแฟน
ได้
เห็นให้ได้
เห็นโดยการยืมเงินก่อน
ยืมเงินก่อนเป็นจำนวนเงิน
ห้าพัน บาทครับ
เยอะไหมสำหรับเราตอนนั้น
เยอะมากครับ ห้าพัน บาทเยอะมากสำหรับผมนะ เพราะว่าผมทำงานได้วันละสองร้อยเอง
นี่คือจุดเปลี่ยน
ครับ
แล้วแฟนว่าไงขอยืมห้าพัน
เขาก็โอเคนะ เพราะว่าเขาอยากให้ให้เราอ่ะเอ่อสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้สักที เขาก็ไปยืมเงินเพื่อนมาให้เราอีกทีนึงเพราะว่าตอนนั้นเขาก็ยังเรียนไม่จบนะครับ เพราะว่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วพอเอามาเสร็จผมก็ไปหาของที่โบเบ้ มาขาย
ครับ
แล้วผมก็ไปขายที่สะพานพุทธ ปรากฏว่าขายดี ไม่ได้ขายไม่ได้ขายดีครับ แต่ขายไปขายมาขายดีจนเจ๊งเลยครับพี่ก้อง
ทำไมอะฮะ
เราบริหารจัดการเงินไม่เป็น ได้มาเราก็เอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายโดยที่เราไม่ได้หักต้นทุน
ครับ
ไม่ได้หักกำไรไว้
เกิดอะไรขึ้นครับจากซื้อเสื้อผ้าซื้อมาขายไปมาถึงจุดเปลี่ยนแปลงที่เป็นครั้งสำคัญ
ตอนที่ขายปลาเผาครับ
ครับ
ตอนนั้นตัดสินใจ เช่าล็อกเพิ่มเพื่อขายปลาเผา ด้วยผมรู้สึกว่าผมอยากจะมีเงินมากกว่าเดิม อยากจะเดินไปข้างหน้าให้ไกลกว่าเดิม ผมก็เลยเลือกที่จะแตกแขนงธุรกิจออกมาเป็นขายอาหาร แต่ผมไม่รู้เลยว่าการขายอาหารผมจะไปเจอปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งเราไม่เคยทำ ปรากฏว่าพอเริ่มขายอ่ะเราเจอปัญหาเยอะมาก ทั้งการกำหนดไฟอ่อนไฟแรงในการเผาปลา เผายังไงให้อร่อย เผายังไงให้แห้งฉ่ำ มันไม่ได้ง่ายเลยครับพี่ก้อง แต่พอได้ลองทำฝึกอยู่ประมาณเกือบเดือนนะครับ แล้วพอได้เสร็จได้สูตรสำเร็จแล้ว เราถึงมาเปิดร้าน พอเปิดร้านเสร็จวันแรกก็ขายเกลี้ยงเลยครับ วันที่สองเพิ่มยอดโดยการเอาปลามาเพิ่มขึ้น ก็ขายหมด วันที่สาม สี่สิบ ห้าสิบตัว จนไปถึงสองร้อยตัว
โอ้โห
ก็ขายวันเดียวเกลี้ยงเหมือนกัน
นั่นหมายความว่าชีวิตเปลี่ยนเพราะปลาเผา
ชีวิตเปลี่ยนเพราะปลาเผาเลยครับเอ่อสามารถซื้อบ้านได้ ซื้อรถได้ ตอนนั้นนะครับ ก็คือผ่อนบ้านผ่อนรถได้เลย ก็คือตอนขายปลาเผาเราก็สามารถมีเงินที่จะมาผ่อนบ้านได้ ผ่อนรถได้ ชีวิตดีขึ้นครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ แล้วพอขายได้สักพักหนึ่ง ไม่ถึงปี โควิดก็มาครับ พอโควิดมาครับ เป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าทุกอย่างมันล้มไปหมดเลยครับพี่ก้อง มันมองอะไรไม่เห็นเลย เอ่อทุกอย่างปิดตลาดปิดห้ามขายของในตลาดทุกอย่างมันมันมันพีคมากเลย ก็อยู่บ้านเฉยๆ ประมาณ เจ็ดแปด เดือน จนกระทั่งประมาณเดือนตุลา ที่ปีห้าเอ่อหกสามตุลาปีหกสามผมก็นั่งคุยกับแฟนว่า เอ่อจะทำยังไงกันดีเงินมันมันหมด หมดแล้วมันมันเหลือก้อนสุดท้ายแล้วเอ่อไว้ใจไหม ถ้าเราจะมาทำเป็น stand alone เปิดร้านเป็น stand alone ไม่ต้องอยู่กับตลาดแล้วเพราะว่าตลาดมันไม่เปิด แล้วแฟนเขาบอกว่าแล้วจะเอาเงินจากไหนผมก็บอกว่าเอาบ้านไปจำนองไหม แล้วก็ขายรถไปอีกคันหนึ่ง บวกกับเงินเก็บที่เรามีประมาณแสนสองแสน มันก็จะมีเพิ่มขึ้นเพราะว่าบ้านเราก็จำนองได้หลายล้านแล้วก็รถเราก็ขายได้อีกประมาณสี่ห้าแสน
หลายคนอาจจะกังวลใจหลายคนอาจจะถอดใจเพราะอยู่บ้านมานานปิดทุกอย่างมานานจากโควิด
ครับ
อะไรทำให้เราแบบว่าใจถึงและกล้าที่จะทุ่มหมดตัวเงี้ยครับ
มันมันเหมือนกับถ้าพูดตามตรงเลยคือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับพี่ก้อง บ้านยังผ่อนไม่หมดถ้าเราไม่มีรายได้เข้ามา บ้านก็ถูกยึดอยู่ดี รถก็ยังผ่อนไม่หมดถ้าไม่มีรายได้เข้ามารถก็ถูกยึดอยู่ดี เท่ากับว่าสองสิ่งนี้เราถูกยึดหมดเลยเราไม่เหลืออะไรเลยกลับกันถ้าเราเอา ทรัพย์สินของเราไปจำนองเพื่อเอาเงินที่เราผ่อนไปคืนกลับมาก่อน แล้วถ้ามันวัดดวงกันว่าถ้ามันมาทำแล้วมันไม่สำเร็จ เท่ากับว่าเราก็ไม่เหลืออะไรอยู่ดี กับการที่เราได้ทำ แล้วมันยังได้ลอง มันก็ยัง มีค่ามากกว่าที่ไม่ได้ลอง
ครับ เอาบ้านไปจำนอง ขายรถที่มีเอาเงินทั้งหมดที่มี
ขายรถที่มี ครับ
รวมเงินทั้งหมดได้กี่บาทครับ
ประมาณเกือบสี่ล้านครับ
สี่ล้านบาท
ครับ
เอาเงินสี่ล้านบาทมาทำอะไรภาพในฝันของธุรกิจเราเป็นแบบไหนครับ
เอ่อดึงร้านของเราที่อยู่ในตลาด มาเปิดที่เป็น stand alone ครับเพราะว่าเราไม่เคยทำร้านเป็นร้าน stand alone อย่างนี้มาก่อนพอเรามีประสบการณ์จากในตลาดเราก็คิดว่าเราน่าจะเจ๋งพอนะที่ในการทำร้านแบบนี้น่าจะทำได้ไม่ยากหรอก แล้วเราชอบงานไม้ไผ่ จริงๆแล้ว ไม่ได้ยิงตรงมาที่งานไม้ไผ่เลยนะพี่ก้องตอนแรกอะงบสี่ล้านไปดูว่าเราสามารถจ้างคนทำร้านอาหารออกมาในงบเท่านี้มีที่ไหนเขารับบ้างไม่มีที่ไหนเขารับเลยเพราะว่า budget มัน น้อยมาก
น้อย
ก็เลยมองที่งานไม้ไผ่พอมองที่งานไม้ไผ่เขาก็ตีราคามาให้เราเฮ้ยซุ้มเนี้ยแสนหนึ่งใหญ่มากเลยห้องครัวเนี้ยสามแสนเฮ้ยมันใหญ่มากเลยนะ แล้วมันเป็นงานไม้ไผ่ที่แบบเฮ้ยมันสวยมากเลย พอได้คุยกับช่างก่อสร้างแล้วเราได้ลองมาทำดูเบ็ดเสร็จแล้วมันก็จะจบอยู่ที่สี่ล้าน
ครับ
ผมว่ามันก็ ลงตัวพอดี
วันนี้ตั้งเป้าจะมีธุรกิจมูลค่าเท่าไหร่ครับ
พันล้านครับ
หนึ่งพัน ล้านบาท
ครับ
ภายในเวลากี่ปีครับ
ห้าปีครับ
แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหมครับ
ต้องได้เจอครับพี่ก้อง
<laughs> หลายคนอาจจะมองนี่เป็นความฝันที่ใหญ่
เกินตัว
แต่เราจะบอกเราว่า
มันไม่มีอะไรที่เกินตัว ถ้าความคิดเราได้มันก็ไปรอดครับถ้าความคิดไม่ได้ยังไงก็ไปไม่รอด
ได้บอกคุณแม่ว่าไงครับ ถ้าได้คุยคุณแม่ที่อยู่ข้างบน
บอกแล้วครับก็ทำบุญให้แก ทุกปีครับ ก็ครบรอบวันเสียแกก็จะไป
ครับ
หาแกที่ราชบุรี แล้วก็ไปจุดธูปบอกแกตลอดครับ ว่าตอนนี้ชีวิตเป็นยังไง น้องเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
แล้วผมเชื่อว่าคงมีใครหลาย ๆ คนฮะที่บอกว่าอยากจะมีชีวิตที่เติบโตขึ้น อยากจะก้าวข้ามอุปสรรค แม้ว่าตอนเนี้ยจะบอกว่าตัวเองว่าเรามีต้นทุนที่น้อย เราไม่มีต้นทุนไม่กล้าที่จะฝันเหมือนที่น้องวินฝัน ถ้าต้องบอกกับใครหลาย ๆ คนครับ ที่น้องวินทำสำเร็จแล้ว กล้าฝันและกล้าไปให้ถึงโดยไม่มีข้อจำกัดใด
ครับ
ๆ ด้วยการศึกษาเพียงแค่ป หก
ครับ
ไม่มีคุณพ่อไม่ได้อยู่กับคุณแม่
ครับ
อยู่เพียงแค่ข้างถนนและอ้อมกอดของตัวเอง จะบอกพวกเราว่าไงครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถมาถึงจุดที่ผมยืนได้ เพียงแค่เรามองหาช่องว่างของตลาดให้เจอ ยิ่งหาเจอได้ไวเท่าไหร่ มันยิ่งไปได้ไกลเท่านั้น หลายๆคนอาจจะมองว่า หนึ่งร้อย ล้านมันไกลตัวมากๆเลย ไม่มีโอกาสที่จะไปถึงแน่ๆ ถ้ามีความคิดแบบนั้นยังไงก็ไปไม่ถึง แต่ถ้ามีความคิดว่ายังไงกูต้องไปให้ถึง มันจะไปถึงแน่นอน ถ้าความคิดไม่ได้ก็ไปไม่รอด ถ้าไปถึงแล้วคุณทุกคนก็จะมีโอกาสได้มาอยู่ในรายการอายุน้อยร้อยล้านแบบนี้ แล้วก็มาเจอพี่ก้องแบบนี้แน่นอนครับผม ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ คุณก็จะเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับผม
บนเส้นทางของความสำเร็จ อาจไม่ได้มีดอกกุหลาบโรยให้ได้เดินอย่างสบาย ทุกคนต่างต้องอาศัยความพยายาม และการต่อสู้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะต้องล้มสักกี่ครั้ง จะต้องท้อสักกี่หน แม้จะต้องมีน้ำตาสักกี่หยด และอาจจะหมดกับทุกความหวังที่จะไปต่อ ให้คุณลุกขึ้นยืน และมองที่ปลายทางที่คุณเคยฝัน นึกถึงภาพความสำเร็จที่รออยู่ แล้วจงสู้ต่อไป เพราะเราเชื่อว่าประตูชัยของความสำเร็จจะเปิดรอต้อนรับคุณอยู่ข้างหน้า อย่างแน่นอน อายุน้อยร้อยล้าน สุวิน เสือเจริญ
อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ subscribe ติดตามกดกระดิ่งช่องอายุน้อยร้อยล้านกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจ แล้วก็แรงบันดาลใจของนักธุรกิจดีๆ ที่พวกเราจะเอามาเล่าให้ฟังเอามาสัมภาษณ์ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และหวังว่าเราจะได้สัมภาษณ์คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ